สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋ทุเรียนจันท์จะพามาชมทุเรียนในสวนของเก๋เองนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ทุเรียนต้นหนึ่งมีหลายรุ่นนะคะ บางปี1รุ่น2รุ่น3รุ่นอยู่ในต้นเดียวกันก็มี แต่สิ่งที่เก๋จะพาลูกค้ามาชมนะคะ ว่าการดูแลต้นทุเรียนของเรา พิถีพิถันแล้วก็ละเอียดมากๆสำหรับการเป็นชาวสวน ทุกคนจะเห็นว่าในสวนมีไม้ไผ่เยอะมาก ไม้ไผ่นี่เอาไว้ค้ำต้นทุเรียนนะคะ เพื่อรับน้ำหนักของลูกทุเรียนที่อยู่บนกิ่ง เพื่อจะให้ไม่ให้ฉีก ไม่ให้หัก นี่ และส่วนสำคัญที่สุดก็คือ1เมื่อทุเรียนลูกใหญ่เรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมีการโยงทุเรียน โยงอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้องมีการเต้าลูกอีกต่างหาก เพื่ออะไร เพื่อจะได้ประคับประคองลูก เวลาที่ลมมา เวลาที่พายุมา อย่างน้อยๆก็มีเชือกที่โยงกิ่งคอยรองรับ และเชือกที่เต้าลูก คอยรองรับลูกทุเรียนค่ะ นี่นะคะ ลองดูกันนะคะ ลูกค้าถามมาทุกวันเลย คุณเก๋คะ ทุเรียนทานได้เมื่อไหร่คะ ปีนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เนื่องด้วยอากาศ ทุกๆอย่างแปรปรวนหมด ทุเรียนออกล่าค่ะ ปีนี้ออกล่าจริงๆ ปกติเก๋จะต้องได้ทานทุเรียนแล้ว ปีนี้ ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นลูกทุเรียน เราลองมาดูกัน เดี๋ยวเก๋จะพาไปดู ทุเรียนที่เต้าลูกนะคะ นี่ อันนี้นะคะคือการเต้าลูก ช่วงนี้จันทบุรีฝนตก ฝนไม่ได้มาอย่างเดียว แถมยังมีลมด้วย เต้าลูกเสร็จแล้วเราลองมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือการโยงกิ่งทุเรียน โยงเสร็จพอลูกทุเรียนเริ่มโตใหญ่กว่านี้เราก็จะมีการเต้าลูกกันเหมือนกันค่ะ ส่วนทุเรียนต้นนี้นะคะ อายุประมาณ3ปี เราบำรุงใบบำรุงต้น เพื่อให้เจริญเติบโตแข็งแรง พร้อมที่จะผลิตลูกในปีหน้าค่ะ เมื่อเช้าฝนเพิ่งจะตกไปหมาดๆ มีหลายสวนที่ทุเรียนฉีกทุเรียนโค่น เพราะว่าลมมาแรงมาก ทุกๆอย่างต้องใส่ใจทุกขั้นตอน นี่นะคะ รุ่นนี้น่าจะหลัง 15 เมษาไปแล้วนะคะ เก๋คาดว่าประมาณสิ้นเดือนนี้ลูกค้าออนไลน์ของเก๋น่าจะได้รับประทานทุเรียนที่แก่จัดคุณภาพแล้วก็อร่อย นี่นะคะ ปีนี้ได้กินของดีแน่นอน แต่สิ่งสำคัญที่สุดปีนี้ ราคาของทุเรียนชาวสวนค่อนข้างที่จะไปได้ดี เพราะว่าหนึ่งทุเรียนโดนลมกันเยอะมากนะคะ แล้วในขณะที่ทุเรียนกำลังเป็นลูก ฝนตกรัดใบอ่อนร่วงหลายสวนเลยค่ะ ทุเรียนร่วงกันเยอะมาก นี่ลองดูนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนของเรา มีทั้งรุ่นหลัง 15 เมษาไปแล้ว หลังเดือนพฤษภาไปแล้ว ปีนี้คาดว่าทุเรียนจะลากยาวไปจนถึงมิถุนายนเลยนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดลูกค้าที่ซื้อมังคุดเก๋ในปีที่แล้ว ปีนี้คาดว่าจะได้ทานมังคุดที่มีรสชาติหวานอร่อย ปีนี้เก๋จะจัดการมังคุดเป็น2เกรดด้วยค่ะ นี่นะคะ เอารูปต้นทุเรียนมาฝากกันนะคะ โตปุ๊บเราก็ต้องเต้าลูกค้ำไม้ไผ่ ทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด โอเคนะคะ วันนี้เก๋ทุเรียนจันท์ มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ